อยากได้ที่หาผลจังเลย โอ้ Robux ไม่พออีกแล้ว ไม่เคยพอเลยตั้งแต่ทำช่องมา ผมขอแนะนำลาวาบัคแบบ configure เกมทั้งยังมีเกมต่างๆให้คุณได้เลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์สอนเติม Robux ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะครับที่อยู่ในเกม Roblox นะครับในแบบที่มีชื่อว่า King Piece นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เกม King Piece เนี่ยได้ลง sneak peek มานะครับ ที่ผมได้ให้ดูไปนะเมื่อคลิปที่แล้วแล้วหรือเปล่า นะครับก็ ตอนนี้เนี่ยทางใครที่ติดตามแอดมินนะครับของทางเกม King Piece เขาได้มาออกความลับนะครับใน New World 10 อย่างนะครับ ผมก็เลยลองเข้าไปดูนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปของเขานะครับเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งไว้ให้นะครับตัวเต็มนะครับที่ใต้คลิปของผมนะครับ เป็นแอดมินนะเป็นกลุ่มคนสร้างเกมนะก็คือพวกของ Big Boy นั่นแหละ นะครับเขาได้บอกความลับนะครับ ความลับแรกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เจ้าของเนื้อหมา เจ้าของเนื้อ เราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ เอาจริงๆนะ ผมจะขอพูดเกี่ยวกับในคลิปนั้นเลยนะครับ ผมจะไม่ทำการเปิดคลิปเขาดูในคลิปนี้นะครับ ผมจะไม่เปิดคลิปเขาเลยนะแต่ถ้าเกิดใครอยากดูนะครับ ผมจะทิ้งให้ใต้คลิป ผมพูดอีกรอบนึง เดี๋ยวหาว่าผมไม่ให้เครดิตนะ ใต้คลิปนะครับ เจ้าของเนื้ออยู่ที่นี่ครับ จะเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ๊ะตรงไหนวะ เอ๊ะตรงไหน ตรงไหนวะ
A few minutes later.
นี่นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะจะมีรูปน้องหมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะผมให้ดูใกล้ๆผมให้ดูใกล้ๆ เผื่อแบบใครอยากดูแบบชัดๆนะครับ นี่นะเป็นรูปหมาเห็นปะ นี่นะความลับแรกนะครับ ที่ทางคลิปเขาได้บอกมานะครับ อย่างที่สองนะที่ผมได้ทำการดูคลิปเขาเนี่ย หรือพูดอีกรอบนะครับใครอยากดูคลิปเขาเนี่ย สามารถไปดูคลิปเขาได้ใต้คลิปพูดอีกรอบ คือเขาบอกว่า มีวิธีการเสกมังกรออกมา ก็คือต้องหาดราก้อนบอลให้ครบ7ลูก แล้วกูจะไปหาจากไหน มันจะหาจากไหนได้ คือมันหาไม่ได้นะครับ มันหาไม่ได้นะ มันเป็นแอดมินเอาไว้ลงคลิป สนุกแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบ จะพูดว่าไงดีอะก็แค่แบบจะพูดไงดีอะ ลงเพื่อความสนุกเฉยๆครับ ผมไม่อยากให้ทุกคนที่ดูคลิปเขาเนี่ยไปกังวลไปคิดมากนะว่าแกล้งคนขี้โม้อย่างนั้นอย่างงู้น คือมันก็ถือว่าเป็นสีสันของเกมอะเนาะ แอดมินก็เอามาเล่นเพื่อความสนุกนะ ผมอยากให้ไปพูด ในทางแบบไปว่าเขามากนะครับ ผมก็ไปอ่านเม้นต์มาแหละขี้โม้อะไร นะครับ ก็นะมันเป็น อะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ ก็ผมก็เข้าใจเขานะ ก็แบบฮาๆนะครับ อย่าไปเครียดเขาก็ลงมาให้เราดูนะครับ อือฮึ แล้วก็พอเขาเก็บครบ7ลูกใช่ไหมคือบอกไว้ก่อนนะว่ามันหาไม่ได้นะมันหาไม่ได้นะไอ้ลูกแก้วมังกรอะไรเนี่ยคือเขาแค่ทำไปเพื่อความสนุกนะครับอือฮึเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะได้เป็นมังกร ผมไปดูมาเนี่ยมังกรเหมือนใน Minecraft เลย เหมือนใน Minecraft จริงๆ นะครับอือฮึประมาณนี้นะสำหรับของเขา นะของทางแอดมินเนาะอันดับที่3นะก็คือที่เขาพิมพ์เรียก แบ็กบอลปะ แบ็กบอลอะไรผมจำไม่ได้ละ แบ็กบอลนะครับก็จะมีแบ็กบอลโผล่ออกมานะครับชื่อว่าพี่แบ็กบอล นะ พี่ยับพี่ลองทำตามได้ไหมอ่ะ มันไม่มีเหรอครับพี่แบ็กบอลอะไรน่ะมันจะมีได้เห็นไหมไม่มีจริง นะ อย่าไปแบบเฮ้ยเขาทำได้ไงอ่ะลองทำบ้างดิทำไม่ได้เหรอแม่งหลอก ไม่คือผมอยากให้มองเป็นสีสันของเกมมากกว่านะครับ โอเค หมดแล้วมันไม่มีแล้วมีแค่นี้แหละครับนะผมก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับก็เลยออกมา พูดให้ฟังกันเนาะ ครั้งสุดท้ายนะครับใครอยากดูคลิปต้นฉบับนะครับผมทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ นะผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้นะผมจะไม่เปิดคลิปเขาในคลิปของผมนะครับ โอเค ก็แค่นั้นนะครับก็ขอบคุณ พีโอดิสนะครับที่หาอะไรมาลงสนุกสนุกให้พวกเราได้ดู นะถามว่าผมชอบไหม ผมก็ชอบนะมันดูเป็นสีสันดีอ่ะมันก็โอเคนะ โอเคครับ เวลาเรายังเหลือนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะไปสุ่มผลปีศาจกัน คือคลิปที่แล้วผมบอกว่าผมจะเก็บผลฟีนิกซ์ไว้เพราะว่าผมจะรอมันรีเมคแต่มันฟาร์มยากกว่าผลเนี้ย skill มันแบบเนี่ย น่ะมันเบามากเลยอ่ะผมไม่อยากใช้ละเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนผลปีศาจดีกว่า ไม่สิไม่เชิงคำว่าเปลี่ยนไปสุ่ม ถ้าเกิดไปเปลี่ยนคือต้องไปเปลี่ยนที่ร้านอันนั้นคือเปลี่ยนแน่ๆแต่เนี้ยอาจจะได้ผลกากก็ได้นะเพชรไม่มีเลยนะผมไม่ได้ฟาร์ม ถ้าผมไม่ได้ไลฟ์เนี่ยผมแทบไม่ได้ลงดันไม่ได้ไปตีอะไรเลย เกมมาเรามาที่ 01 มา เฮ้ยอะไร common วะผลทรายป่ะเอ้ยกูรู้ได้ไงวะ hack map เฮ้ยรู้สึกว่าช่วงนี้ผลมันออกง่ายอ่ะออกง่ายมากอ่ะ โอเคกูไม่น่าพูดเลย วิ่งวนสักรอบ มา มันออกง่ายเนี่ย ช่วงนี้ผลม่วงออกง่ายมาก uncommon นะมามี ผลนี้ผลอะไรวะผลมนุษย์เหรอ ผลทราย เอ้ยผล snow ผลหิมะ ผลความมืด ใช้ผลเลยดี ใช้เป็นผลหิมะไปฟาร์มเดี๋ยวน่าจะฟาร์มง่าย โอเคครับผมจะไม่ลืมที่จะกินทุกผลให้ดู นะเดี๋ยวทิ้งก่อน มา ผลแรกก่อนอื่นเลยเราเอ้ยไม่เช็คหรอก spawn กินเลยมา ผลมนุษย์จริงๆด้วย ผมจะโชว์ skill ให้ดูต่อยต่อยต่อย กังฟูนี่ก็ต่อยได้นะ กาด เนี่ยผมไม่รู้ว่าเราไว้ทำอะไรวะเอาไว้ป้องกันเลย น่าจะเอาไว้ป้องกันฮอน นี่เอาไว้ควิดเอาไว้ควิด monster ว้าวบึ้ม เพื่ออะไร ผลกระจอก ผลทรายอันนั้นก็ผลทราย ผลทรายฟาร์มดีนะเว้ยถ้ามือใหม่ได้อ่ะ skill มันไกลอยู่นะดูดีป่ะ ถึง skill ฟลอร์มันจะไม่ไกลก็เถอะนะแต่มันก็ยังถือว่าเป็นผลที่ฟาร์มอะไรฟาร์มดีอยู่นะโอเคครับผลความมืด ผลความมืดที่ skill ค่อนข้างน้อยนะครับ ฟึบ ฟอร์ pillar หอคอย แล้วก็เป็นบอลก็คือ ulti นะครับ skill เนี่ยผมว่าน่าจะ ถ้าเป็น awaken น่าจะดีมากเลยนะเพราะว่า skill ผลความมืดมันค่อนข้างเบามันก็ค่อนข้างกากตอนเนี้ย เฟียว โอเคต่อไปผลหิมะผลทรายกินแล้ว ผลหิมะผมใช้ผลหิมะในการฟาร์มถึงมันจะโดน nerf มาก็เถอะ แต่ผมไม่ได้เอาไปต่อสู้ไงผมเอาไปฟาร์มskill X Imprison Ball ฟึบ Snowstorm E สามารถ warp ได้เหมือนเดิม skill V ฟลิงโก้ ฟลิงอะไรเนี่ยฟลิงโก้ Crisis นี่ skill นี้ดีมาก เมื่อก่อนอะโคตรแรงตอนนี้โดนหัก damage ครึ่งหนึ่ง ก็ยังใช้ฟาร์มได้อยู่นะสำหรับผมอะโอเคผมก็คลิปนี้คงประมาณนี้เนาะ พูดอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปที่ให้ดูไปต้นแรกต้นคลิปเนี่ยก็คลิปของเขาอยู่ใต้คลิป นะครับก็สำหรับวันนี้ไปกับผมเย้ แฟว